ครับ สวัสดีครับ ผม Sarot Thodsaporn ครับ ในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ อัปเดตสินค้านะครับ วันนี้จะเป็นวันพฤหัสนะครับ ช่วงเช้านะครับ ก็อัปเดตสินค้าที่ทางร้านมีอยู่นะครับ มีทั้งเก่าญี่ปุ่น และคูโบต้าบ้านเรา แล้วก็อิสกินะครับ ก็อย่างตัวคูโบต้า L2202 GT-M ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ เป็นพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้ผมแต่งในสไตล์ Sarot Thodsaporn ทำเป็นสีโกเบนะครับ เป็นยางหน้ายางหลังใหม่นะครับ ก็ความกว้างของล้อหลัง1เมตร25เซนนะครับ แล้วก็จะเป็นอิสกิ TA 250 นะครับ ตัวนี้สีจะมีรอยร่อนนะครับ ก็ล้อหน้าจะเป็นยางขอบ 16 ล้อหลังก็ยาง 11.2 ขอบ 24 หรือบางคันก็เป็น 124 ขอบ 24 นะครับ เป็นพวงมาลัย power ครับ ระบบหางเป็นนวลธรรมดานะครับ วันนี้ฝนตกพรำๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวคูโบต้า L 5018 นะครับ มาตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้าของคูโบต้า FD 186F นะครับ แล้วก็มาตัวนี้ก็จะเป็นอิสกิ NT 554 นะครับ ตัวนี้ทำสีตัวนะครับทำสีกาบนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดสีตัวเป็นบางส่วนนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ ทั้งเก่าญี่ปุ่นคูโบต้าบ้านเราอิสกิบ้านเรานะครับ และอีกหลายๆยี่ห้อนะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำสินค้านะครับ แต่เรื่องราคาเดี๋ยวจะมีคลิปบอกนะครับ เรื่องราคา คลิปนี้ก็เหมือนว่าให้ดูกันว่าสินค้าของผมยังพอมีอยู่นะครับ ทั้งคูโบต้าอิสกิทั้งเก่าญี่ปุ่นคูโบต้าบ้านเราอิสกิบ้านเรา และอีกหลายๆยี่ห้อนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงของ PNT หรือ Phoenix Tractor นะครับ ผมก็มีทั้งราคาปลีกและราคาส่งนะครับ ผม Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงชัดเจนทุกเรื่องนะครับ นี่ครับ แล้วก็ดูสภาพก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นของรถไถ4คันนี้นะครับ ก็บอกเบอร์โทรก่อนเลยนะครับ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ อะไรใหม่ของแฟนผมก็มีนะครับ 0848821716 หรือวัชระอะไรนะครับจำเบอร์โทรศัพท์ของผมอีกรอบนะครับ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ ขอบคุณครับ